คือวันเนี้ยผมเพิ่งไปเล่นกิจกรรมปลดล็อกตีบอสดั้งเดิมก็คือตีดีอันก้ากับเพาเกียในร่าง Origin Form มาเว้ย ซึ่งกิจกรรมอ่ะมันเริ่ม 11 โมงถึง 5 โมง แล้วผมก็ไปเริ่มเล่นตั้งแต่ 11 โมงเลยนะที่ยูเนียนมอลล์แล้ววันเนี้ยผลลัพธ์คือแบบมันแย่มากๆ เพราะว่าวันนี้ผมค่อนข้างคาดหวังว่าจะได้ shiny ค่อนข้างเยอะไอ้สองตัวเนี้ยมันเคยเดบิวต์มาตั้งแต่Go Tour ต้นปี 2024 แล้วก็มาให้ตีอีกรอบในช่วง Wild Area ปีที่แล้ว แล้วผมก็ตีแล้วก็ได้ shiny มาประมาณนึง แต่ก็ไม่ได้มาได้เยอะขนาดนั้น ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ารอบเนี้ยผมมีความคาดหวังว่าจะได้ shiny ไอ้สองตัวเนี้ยเยอะนิดนึงเพราะว่ามันมีโบนัสการ boost shiny เพิ่มขึ้นเว้ย ซึ่งอัตราส่วนอ่ะมันควรจะเป็น 1 ต่อ 10 ใช่ปะหมายความว่าตี 10 ตัว ถ้าดวงไม่ได้แย่มากจนเกินไปอ่ะมันควรจะได้สัก 1 ตัวจากตี 10 ตัว ผมไปตีมา 51 ตัว ผลลัพธ์ก็คือผมได้มาแค่ 1 ตัวเท่านั้น แล้วล่าสุดทาง Niantic เนี่ยเพิ่งแจ้งออกมาเว้ยว่า มีปัญหาเกี่ยวกับ rate การปล่อย shiny ของโปเกมอน Origin Form ในของเดียก้าแล้วก็เพาเกีย ที่อาจจะน้อยกว่าปกติในช่วงกิจกรรม แล้วก็มีการประกาศเพิ่มเติมว่าจะมีการชดเชยสำหรับเทรนเนอร์ที่ได้รับผลกระทบเร็วๆนี้ คือ จะชดเชยยังไง จะชดเชยยังไง ถ้าชดเชยในการจัดกิจกรรมเพื่อให้ผมไปตีอีกอะ่ะ บอกเลยนะผมจะเสียความรู้สึกมาก เพราะอะไร เพราะว่าผมวางแผนว่ารอบนี้ผมจะใช้บัตรประมาณนึง ค่อนข้างเยอะประมาณนึง เพื่อที่จะเล่นกิจกรรมนี้ แล้วผมจะเก็บไว้ไปตีไคโอกา Shadow สัปดาห์หน้าต่อ แล้วสัปดาห์ต่อไปหลังจากนั้นอีกอ่ะ มันจะเป็น Go Fest Max Finale แล้วไง ผมวางแผนไว้หมดแล้ว ทั้งการใช้บัตรเขียวทั้งเดือนนี้ยิงยาวไปจนถึงประมาณช่วงเดือนหน้าเลย ผมวางแผนไว้หมด ทั้งเรื่องเดินทาง ทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องการบริหารบัตรอะไรพวกนี้ผมวางแผนไว้หมดแล้ว แล้วมีข้อผิดพลาดแบบเนี้ยออกมาประกาศว่าจะชดเชยผมก็ ใจหนึ่งอ่ะผมก็แอบรู้สึกโอเคที่ว่าเขาอ่ะเหมือนรับผิดชอบที่ว่าเออจะประกาศว่าจะชดเชย คือพูดตามตรงจากคนที่เล่นเกมนี้มาสักพักใหญ่แล้ว เนี่ยแม่งมีข้อผิดพลาดในการปล่อย rate shiny บ่อยมากๆ แล้วคือรอบนี้ผมได้รับผลกระทบเต็มๆอ่ะคือจริงๆคลิปเนี้ย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากหรอก คือผมแค่อยากจะมาบ่นเฉยๆว่าเนี่ยคือพยายามแก้ปัญหาทุกรอบอะผมพยายามเข้าใจนะ คือมันไม่ได้เพิ่งมาเป็น2-3รอบไง คือมันเป็นมาหลายรอบแล้วอะแล้วรอบนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผมมาอยากตั้งใจเล่นมาก ดูดิ แล้วคือไม่รู้ว่า คือผมไม่รู้ว่ามันจะชดเชยมายังไงอะคือถ้ามันชดเชยแบบว่าจัดตีเดียนก้าเพาเกียร์อีกรอบนึงนะ รอบนี้ปล่อยเลย shiny แน่นอน ผมบอกเลยนะ ผมจะไม่ไปเล่น เพราะว่าผมวางแผนไว้หมดแล้ว ผมจะไม่มาเสียบัตรกับกิจกรรมแบบนี้อีกรอบนึง คือผมไม่รู้ว่าเขาจะชดเชยให้ผมยังไง แต่ที่แน่ๆ ผมเสียความรู้สึกมากอะโอ้ยแม่งเลยร้อน โคตรร้อนนะตอนเนี้ยจนเหงื่อออกเลยเนี่ยเห็นปะ เฮ้ย